แม่ทัพชาลีก็โพสต์เดือดอีกแล้วนะทุกคนใน X นะทุกคนมีข้อความดังต่อไปนี้ ปีนี้ผมบอกแล้วนะว่าผมไม่สนใจ หรือมานั่งเกรงใจใคร ยิ่งใครลามปามไปถึงน้องๆ หรือคนใกล้ตัวผม ที่พวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ใครพิมพ์หรือโพสต์อะไรโง่ๆไว้ ก็โง่ดี ผมเตือนทั้งสองฝั่งพิมพ์อะไรกันก็พิมพ์ฉลาดฉลาดด้วย เพราะสุดท้ายไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณ วันที่ต้องมานั่งเสียเงินมากมายแน่นอน อยากได้น้องเป็นคนธรรมดาได้ไม่ต้องห่วงนะคำตอบหลายๆเรื่องอยู่ในแชทกลุ่ม ที่พี่สาวผมพิมพ์กันยาวๆมากมาย มีคำตอบทุกๆเรื่องที่หลายคนสงสัย อ่านแล้วขำแต่ดี ตัวผมแทบไม่ต้องตอบเองเลย ขอให้ทนายผมเคาะป๊อกป๊อกให้ก่อนว่าลงแถลงหรือโพสต์อะไรได้แค่ไหน เนื่องจากพี่สาวผมได้ส่งแชทกลุ่มส่วนตัวทั้งหมด ให้คนนอกที่ไม่ใช่ผมดูอีอีแถมตอบได้หลายๆเรื่องด้วย ฟังดีๆนะ ตอนนี้ใครไม่อยากมีปัญหากับผม ผมก็จะปล่อยผ่านไม่บ้าจี้ไปด้วย เนื่องจากผมไม่รู้ว่าเป็นฝั่งพวกคุณมายุผม หรือฝั่งผมเอง อยากรู้เลยมาแกล้งยุ เพราะไม่มีใครใช้หน้าจริงๆเลยในนี้ที่มาด่าผมฮ่าฮ่าฮ่าส่วนใครอยากมีปัญหากับผมตอนนี้มา ผมเบื่อแล้วขี้เกียจทำงานด้วยช่วงนี้